ศบคชุดใหญ่เคาะคลายล็อกเฟสหกอนุญาตสี่กลุ่มต่างชาติเข้าไทยภายใต้เงื่อนไขควบคุมโรคพร้อมต่อพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือน เปิดความเสี่ยงโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสองหลังคลายล็อกเดินทางเข้าประเทศไทยพีบีเอสร่วมภาคีเปิดเวทีระดมผู้เชี่ยวชาญเตรียมความพร้อมรับมืออย่างไรไม่ให้วิกฤต ตามดูแนวคิดชาวนามหานครปรับพื้นที่เมืองกรุงเป็นสนามเด็กเล่นกลางแจ้งเรียนรู้โคกหนองนาปูทางสู่การพึ่งพาตัวเองสร้างความมั่นคงทางอาหาร ฟังทุกเสียงเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวทุกพลังทางสังคมจะมีความหมายบ่ายโมงตรงประเด็น สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บ่ายโมงตรงประเด็นกับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลนะคะรับชมกันได้อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook บ่ายโมงตรงประเด็นและเพจของไทย พี บี เอส ด้วยค่ะวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ หก คนนะคะทั้งหมดมาจาก State Quarantine ค่ะและชัดเจนแล้วว่าเราจะต้องอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินเพื่อรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อไปเมื่อศบคก็มีมติให้ขยายการบังคับนะคะเวลาการใช้เนี่ยออกไปถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ได้นำมาใช้กับการชุมนุมทางการเมืองนะคะขณะเดียวกันค่ะการคลายล็อกระยะที่หกก็เป็นไปตามคาดจะอนุญาตให้สี่กลุ่มชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในไทยได้ภายใต้มาตรการก็คือกักตัว สิบสี่ วันและแนวทางปฏิบัติของการควบคุมโรคนะคะ โฆษกศบคแถลงที่ประชุมศบค ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะมีมติผ่อนคลายกิจการและกิจกรรมระยะหกแล้วโดยให้ชาวต่างชาติสี่กลุ่มที่เดินทางเข้าไทยได้ประกอบด้วยกลุ่มแรกคือชาวต่างชาติที่เข้ามาจัดแสดงสินค้าค่ะถัดมาคือกองถ่ายภาพยนตร์จากต่างประเทศกลุ่มที่เข้ามารักษาพยาบาลนะคะและกลุ่มแรงงานข้ามชาติสามสัญชาติที่จำเป็นในธุรกิจการก่อสร้างผลิตอาหารส่งออกและผลิตอาหารในประเทศค่ะซึ่งเฉพาะกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่กระทรวงแรงงานให้ข้อมูลก็พบว่าจะมีมากกว่า หนึ่งแสน คนที่เตรียมเดินทางเข้าไทยส่วนข้อกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายระหว่างการกักตัวคนละเกือบ สองหมื่น บาทนะคะจะคลี่คลายปัญหาด้วยรูปแบบของการกักตัวแบบ organizational quarantine เพื่อลดค่าใช้จ่ายค่ะแต่ก็เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมโรคค่ะ
เข้ามาขนาดอย่างนี้เนี่ยอาจจะทำให้ต้นทุนทางด้านการ ทำงานการการผลิตต่างๆเนี่ยสูงขึ้นไปด้วย มีการพูดคุยกันขึ้นมามีศัพท์อันหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่า organizational quarantine คือหน่วยงานจัดพื้นที่ขึ้นมาและอาจแทนที่จะนอนหนึ่งคนห้องหนึ่งนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายจะเปลืองก็เป็นสองคนบ้างหรือจุดๆจำนวนคนเพื่อให้คนกลุ่มนี้ที่เข้ามาเนี่ยได้มีอยู่ในพื้นที่ที่ องค์กรนั้นอาจจะเป็นบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ได้รับการตรวจมาตรฐานไปพร้อมๆกันทั้งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายมั่นคงเข้ามาดูตรงนี้ด้วย
ขณะที่พลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตาเลขาสมชได้ชี้แจงถึงเหตุผลในการเสนอต่อพรกฉุกเฉินออกไปถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะว่าทีมแพทย์ยังเห็นความจำเป็นของการต้องใช้พรกฉุกเฉินเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดจากสถานการณ์การระบาดทั่วโลกขณะที่ไทยเองก็กำลังจะเปิดประเทศมากขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจบนพื้นฐานของความปลอดภัยด้านสาธารณสุขซึ่งเครื่องมือเดียวที่สามารถบูรณาการการรับมือสถานการณ์ได้ดีที่สุดก็คือกฎหมายฉบับนี้นะคะขณะที่กำลังมีการปรับเนื้อหาของพรบโรคติดต่อให้ครอบคลุมมากขึ้นก็กฎหมายฉบับนี้ก็ดูจะเหมาะสมกับสถานการณ์นี้นะคะ พร้อมกับมีการย้ำด้วยว่าจะไม่มีการใช้มาตราเก้าของพรกฉบับนี้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมในช่วงที่มีการต่ออายุพรกไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เพื่อความมั่นใจว่าต่ออายุพรกเพื่อรับมือกับโรคระบาดเท่านั้นโดยเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ แม้ตอนนี้นะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมในไทยจะอยู่ที่ สามพัน กว่าคนซึ่งก็ถือว่าน้อยถ้าหากเทียบกับการระบาดทั่วโลกแต่ทีมแพทย์กระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะว่าเราจะอยู่กับตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ไปตลอดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามาตรการการผ่อนคลายในเฟสที่หกที่กำลังเริ่มต้นขึ้นก็ทำให้การระบาดรอบสองมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะและถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราจะอยู่กับเรื่องนี้อย่างไรเป็นคำถามที่จะชวนพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
มีคนไทยหนึ่งรายนะครับ ก็เป็นคนขับรถแท็กซี่เป็น
ขณะนี้มีคนติดเชื้อจากสนามมวยแห่งนี้เนี่ยเจ็ดคน
ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบห้า
แม้ตอนนี้เราจะยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบสาธารณสุขทั่วโลกรู้จักและเข้าใจกับการรับมือกับโควิด สิบเก้า มากขึ้นก่อนจะไปดูว่าเราจะต้องรับมือกันอย่างไรหลังจากนี้ถ้าหากเกิดการระบาดซ้ำจริงๆอย่างที่คาดการณ์กันไว้ชวนคุณผู้ชมย้อนดูการระบาดรอบแรกก่อนนะคะว่าไทยและทั่วโลกรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลจีนแจ้งต่อองค์การอนามัยโลกว่าเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยเกิดโรคระบาดจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า และยังไม่มียารักษา สองสัปดาห์หลังจากนั้นพบคนไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกซึ่งเดินทางกลับจากประเทศจีน
มีคนไทยหนึ่งรายนะครับ ก็เป็นคนขับรถแท็กซี่ เป็นผู้ป่วยคนไทยรายแรกนะ ไม่มีประวัติเดินทางไปจีน
สามสิบเอ็ด มกราคมกระทรวงสาธารณสุขแถลงพบคนขับแท็กซี่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่มีประวัติเดินทางไปจีน บ่งบอกว่าเริ่มมีการระบาดภายในประเทศ จากวันนั้นมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ย้อนไปวันที่ หก มีนาคมครับสนามมวยลุมพินีเขามีศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกร ขณะนี้มีคนติดเชื้อจากสนามมวยแห่งนี้เนี่ยเจ็ดคน
วันที่ หก มีนาคมสนามมวยลุมพินีกลายเป็นพื้นที่แพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนครั้งแรกในประเทศไทย ตลอดช่วงเดือนมีนาคมสถานการณ์ในไทยเริ่มวิกฤตมากขึ้นคณะรัฐมนตรีเลื่อนวันหยุดสงกรานต์หวังลดคนเดินทางซึ่งขณะนั้นกรุงเทพกลายเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของโรคไปแล้ว มีการปิดสถานที่เสี่ยง ยี่สิบหก ประเภทลูกจ้างสถานประกอบการเดินทางออกจากกรุงเทพกลับภูมิลำเนา โรคระบาดกระจายไปหลายจังหวัดทั่วประเทศ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมรัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีผลบังคับใช้ทั่วราชอาณาจักรวันถัดไป สอง เมษายนศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศบค กำหนดให้ผู้เดินทางจากต่างประเทศทุกคนต้องกักตัว สิบสี่ วันที่สถานกักกันโรคแห่งรัฐหรือ State Quarantine วันเดียวกันบรรยากาศยามค่ำคืนทั่วประเทศเงียบสงัดจากการประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่ ในช่วงเวลานั้นน่านฟ้าไทยถูกปิดห้ามการเดินทางเข้าประเทศ การประกาศใช้พรกฉุกเฉินและมาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายของผู้คนและมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเข้มข้นในช่วงแรกเริ่มเห็นผล ผู้ติดเชื้อลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ไทยไร้ผู้ติดเชื้อภายในประเทศมาแล้วเกือบสองเดือนเป็นผลมาจากความร่วมมือของประชาชนและระบบสาธารณสุขมูลฐานที่เข้มแข็ง ทำให้สามารถควบคุมโรคระบาดจนได้รับคำชื่นชมจากทั่วโลก มาตรการคลายล็อกเปิดเมืองเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนแต่การระบาดที่ยังคงเกิดขึ้นในหลายประเทศก็เป็นโจทย์ท้าทายว่าจะป้องกันอย่างไรไม่ให้มีการระบาดใหญ่รอบสอง หรือถ้าหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นจะมีมาตรการรับมืออย่างไร
ไม่ว่าโควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดรอบสองหรือไม่แต่อย่างน้อยๆคนไทยก็ต้องไม่ลืมมาตรการการควบคุมโรคที่ยังต้องให้ความสำคัญกันอย่างเข้มข้นนะคะพร้อมทั้งจะต้องเตรียมการรับมือเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อให้ได้น้อยที่สุดละค่ะพูดแบบนี้ครึ่งปีหลังจากนี้คนไทยจะต้องเจอกับอะไรบ้างประเด็นนี้นะคะถูกพูดคุยและย้ำอยู่ในเวที Virtual Policy Forum เราจะไปติดตามประเด็นนี้นะคะที่คุณหมอพยายามเน้นย้ำถึงประชาชนกับคุณพงเมธล่องเส้งค่ะคุณพงเมธคะ
คุณบุษรินครับสิ่งที่คุณหมอเน้นย้ำมากที่สุดในวันนี้นะครับก็คือว่าต่อจากนี้ไปคนไทยเองอาจไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังกับตัวเลขผู้ติดเชื้อภายในประเทศเป็นศูนย์อีกต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าหากพิจารณาจากหลายๆปัจจัยแล้วก็จะทำให้เห็นว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นยังคงระบาดต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยๆเป็นปีเลยครับ ปาฐกถาเรื่องผลกระทบโควิด
แต่ที่ผ่านมา
สิบเก้า เมื่อสุขภาพกำหนดวาระทางสังคมโดยศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมคชินทรประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสาธารณสุขพยายามชี้ให้เห็นนะครับว่าคนไทยยังคงต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ไปอีกอย่างน้อยๆปีถึงปีครึ่งหรือจนกว่าจะมีวัคซีนและการระบาดในไทยที่เกิดขึ้นมา เจ็ด เดือนต่อเนื่องสามารถคาดการณ์สถานการณ์ผ่าน สาม ฉากทัศน์โดยคาดการณ์ตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
ตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ภายใต้การปลดล็อกทุกกิจกรรมภายในประเทศ
ในฐานะประธานคณะกรรมการการปฏิรูปประเทศ
มาดูกันที่ฉากทัศน์แรกนะครับคือยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่พบผู้ป่วยประปราย สิบห้าถึงสามสิบ คนต่อวันซึ่งมาตรการด้านสาธารณสุขยังคงต้องเน้นให้กลุ่มผู้ที่สัมผัสกับใกล้ชิดผู้ป่วยและค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนให้ได้มากที่สุด ส่วนฉากทัศน์ที่สองคือควบคุมได้นะครับมีความเสี่ยงต่ำการระบาดอยู่ในวงจำกัดโดยพบผู้ป่วย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวันซึ่งระบบรองรับได้นะครับแต่ต้องเน้นปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขเพิ่มเติมกับกลุ่มคนที่เดินทางเข้าประเทศส่วนฉากทัศน์ที่สามคือสถานการณ์ควบคุมยากมีการระบาดซ้ำคล้ายกับช่วงเหตุการณ์ที่สนามมวยลุมพินีนะครับอาจทำให้พบผู้ป่วย ห้าร้อยถึงสองพัน คนต่อวันจุดนี้ระบบสาธารณสุขอาจไม่เพียงพอรองรับผู้ป่วยครับ สิ่งที่ประเมินกันนี้นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมย้ำเน้นย้ำกับคนไทยนะครับว่าไม่ควรที่จะคาดหวังกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เป็นศูนย์เพราะมีโอกาสที่พบผู้ติดเชื้อได้ตลอดครับสิ่งสำคัญคือความร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดครับ
การระบาดโควิดเนี่ยไม่ใช่ว่ามีการยืนยันผู้ป่วยใหม่ทุกวันเนี่ยเป็นศูนย์ไปตลอดไม่ใช่ เพียงแต่ว่าให้มันอยู่ในตัวที่ควบคุมได้ ดีสุดบอกวันละเนี่ยสิบห้าสามสิบคนเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรา happy เลย ถ้ามากไปอีกหน่อยก็เอาวันไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะเรามี reserve อีกสามเท่าครับ เพราะตัวเลขเต็มที่กระทรวงสาธารณสุขบอกได้ถึงห้าร้อย แต่เราจะไปเอาปิ่มๆน้ำไม่เอาเรากลัว นะฮะเรากังวล มันเราช่วยกันควบคุม เพราะฉะนั้น มันต้อง unlock ครับ unlock เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มีความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจและสุขภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เข้าใจ ไม่ใช่บอกให้ไม่มีคนตายเลยและประเทศเจ๊ง เฮ้ย มันก็ตายทั้งประเทศเหมือนกันนะ ไม่ได้ตายจากโรคแต่ตายจากเศรษฐกิจ มันสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยากให้ประชาชนเข้าใจครับ ว่า เราจะต้องมีความสมดุลตรงนี้และทุกคนต้องช่วยกัน
แล้วถ้าถามถึงแนวโน้มผลกระทบและการเตรียมพร้อมรับมือกับการระบาดระลอกที่สองของโควิด สิบเก้า เรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นจากสามนายแพทย์ใหญ่นะครับทั้งศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนายแพทย์คำนวณอึ้งชูศักดิ์ที่ปรึกษากรมควบคุมโรคและก็นายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์นะครับที่ร่วมกันประเมินความเสี่ยงเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยครับโดยพบว่าแม้ไทยไม่พบการระบาดในประเทศมาแล้วเกือบสองเดือนแต่ก็ยังมีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดการระบาดระลอกที่สองในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ สาเหตุหลักๆของการติดเชื้อรายใหม่ที่วิเคราะห์กันก็น่าจะเกิดจากการจากการนำเชื้อเข้ามาในประเทศนะครับโดยเฉพาะมากับผู้คนตามพรมแดนธรรมชาติซึ่งแน่นอนครับว่าจังหวัดที่เสี่ยงและประเมินกันไว้คือสิบห้าจังหวัดเช่นกทมปริมณฑลและจังหวัดที่มีท่าอากาศยานนานาชาติรวมถึงจังหวัดตามแนวชายแดนอีกคำถามสำคัญคือถ้าเปิดประเทศแล้วจะเกิดการระบาดใหญ่หรือไม่นะครับเรื่องนี้คุณหมอทั้งสามท่านมองว่าถึงยังไงก็ไม่สามารถปิดประเทศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับที่ควรทำคือทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันวางแผนเปิดประเทศอย่างปลอดภัยเพื่อให้เกิดความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็จำลองสถานการณ์และพบว่าหากมีกรณีผู้ติดเชื้อหลุดลอดผ่านการเฝ้าระวังเข้ามา หนึ่งถึงสอง คนต่อวันก็ไม่น่าจะเกินความสามารถในมาตรการรับในมาตรการรับมือนะครับแต่คำถามก็คือถ้าหากผู้ติดเชื้อหลุดลอดการเฝ้าระวังเข้ามามากกว่านั้นแนวทางการรับมือจะเป็นอย่างไรส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยนะครับว่าหากติดเชื้อแล้วจะปลอดภัยเพราะมีภูมิคุ้มกันหรือไม่นะครับแต่จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่และงานวิจัยที่เริ่มออกมาในเวลานี้กลับพบว่าอาจไม่แน่เสมอไปครับและก็เป็นไปได้นะครับที่คนที่ติดเชื้อจะอายุน้อยลงด้วยไปฟังคำอธิบายเรื่องนี้จากคุณหมอประสิทธิ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ
ผมมักจะพยายามเอาสิ่งเหล่านี้ที่ดีแล้วไปดูกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้น อะไรในสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์คนติดทั้งหมดนั้นส่วนใหญ่วันแรงงาน คนในวัยแรงงานท่านนั้น แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายน้อยมาก แต่ทำไมอัตราการมันคุมไม่อยู่ เพราะถ้าภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นจริง สิงคโปร์ควรต้องลงละ ควรจะต้องลงตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วด้วยซ้ำ ทำไมณวันนี้ไม่ลง ยังไปได้อีก เพราะฉะนั้น การสังเกตการตรงนี้อาจจะไปได้ด้วยกันกับงานวิจัยอันนี้ และขณะเดียวกัน ผมมักจะใช้อันนี้ในการเตือน ขอความกรุณานะครับ อย่าคิดว่าฉันอายุน้อย ฉันไม่ตายหรอก ฉันก็ติดเชื้อไป ไม่ต้องไปกังวล เพราะฉันจะมีภูมิ ข้อดีคือมีภูมิ อาจจะไม่ใช่
คุณหมอยังได้ร่วมกันสรุปด้วยนะครับว่าหากการระบาดระลอกที่สองเกิดขึ้นมาตรการควบคุมอาจไม่ใช่การปิดกิจการกิจกรรมแบบเหวี่ยงแหหรือหากจำเป็นต้องปิดนะครับก็จะปิดเฉพาะที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นส่วนมาตรการล็อกดาวน์หรือกึ่งล็อกดาวน์เหมือนที่ผ่านมานั้นนะครับจะทำก็ต่อเมื่อไม่สามารถควบคุมได้แต่เป็นไปในลักษณะจำกัดวงให้เล็กที่สุดไม่ต้องล็อกดาวน์กันทั้งจังหวัดและทุกพื้นที่ครับ
สองอย่าง อันขนาดเนี้ยนับ
ครับและสำหรับเวทีที่จะมีการพูดคุยถึงการเตรียมพร้อมรับมือการระบาดระลอกที่สองของโควิด สิบเก้า ในช่วงบ่ายหลังจากนี้นะครับก็ยังคงมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านสาธารณสุขที่ยังคงมาให้ข้อมูลในเรื่องของยาและก็วัคซีนซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่จะทำให้เราได้เห็นว่าไทยนั้นมีความพร้อมในการรับมือกับการระบาดในอนาคตมากน้อยแค่ไหนสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถติดตามได้ผ่านทางไลฟ์สดของทางเพจ Facebook ของ The Active และก็ Thai PBS ครับคุณบุษรินทร์ครับ
ขอบคุณคุณพงเมธนะคะ เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะเพื่อจะขยายให้ละเอียดขึ้นจากที่คุณพงเมธรายงานมาทั้งหมดนี้ชวนคุณผู้ชมดูรายละเอียดสามประเด็นหลักอย่างแรกค่ะปัจจัยของการระบาดคืออะไรกลุ่มที่เสี่ยงต่อการระบาดและมาตรการในการรับมือหลังจากนี้รวมถึงระดับความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังที่คาดการมานี้ด้วยนะคะหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเชื้อมันเข้ามาได้อย่างไรทั้งๆที่ไทยเองมีการควบคุมการเข้าออกทางบกทางอากาศจำกัดเที่ยวบินกันก็แล้วผ่านจุดคัดกรองและทุกคนก็ต้องเข้า state quarantine นะคะแต่ต้องไม่ลืมว่าไทยก็มีพรมแดนนะคะที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านรอบทิศเลยค่ะมีแนวชายฝั่งด้วยทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพของการลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศผิดกฎหมายวันละหลายๆร้อยกรณีนะคะที่ผ่านมายังจับกุมไม่ได้ก็มีไม่น้อยค่ะในขณะที่การระบาดที่บังคลาเทศอินเดียเนี่ยค่ะก็ยังค่อนข้างรุนแรงคราวนี้ถ้าหากลุกลามเข้ามาในเมียนมาไทยเองก็มีโอกาสที่จะเจอความเสี่ยงนะคะนี่ยังไม่นับรวมน่านน้ำด้วยค่ะที่เรามีเรือประมงไทยหลายต่อหลายลำลูกเรือก็เป็นชาวต่างชาติเดินทางไปไกลถึงมาเลเซียอินโดนีเซียและมหาสมุทรอินเดียด้วยก็เป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะรับเชื้อเข้ามาได้เหมือนกันค่ะคราวนี้ค่ะแนวโน้มของการระบาดรอบสองถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้การระบาดรอบแรกกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเด็กเล็กนะคะแต่ว่ารอบสองค่ะจากแบบแผนการติดตามเชื้อในหลายประเทศพบว่าคนที่ติดเชื้อนะคะเริ่มอายุน้อยลงค่ะและพบด้วยว่าล่าสุดนะคะเชื้อที่ถูกเรียกว่าสายพันธุ์จีนะคะที่มีสมมติฐานว่ามันจะติดง่ายขึ้นจากการสังเกตในห้องปฏิบัติการนะคะแต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าความรุนแรงของตัวโรคจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือลดลงกันแน่เพียงแต่คนที่มีอายุน้อยมักจะไม่ค่อยมีอาการรุนแรงอยู่แล้วนะคะจึงอาจจะไม่รู้เลยว่าใครติดเชื้อแล้วหรือยังส่วนมาตรการของการรับมือค่ะถ้าหากเกิดการระบาดรอบที่สองขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าแนวทางจะไม่ใช่การล็อกดาวน์ทั่วประเทศแล้วแต่จะใช้รูปแบบของการรับมือตามความรุนแรงเป็นรายพื้นที่เป็นรายจังหวัดดูได้จากกรณีของจังหวัดระยองนะคะที่ศบคเองก็เตรียมออกคู่มือการพิจารณาในลักษณะของ Target Lockdown แต่ถ้าคาดการณ์การระบาดรอบสองของไทยจะแบ่งเป็นสี่ระดับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะระดับแรกก็คือเริ่มมีผู้ติดเชื้อ จากนอกประเทศแล้วระดับสองเพิ่มความรุนแรงขึ้นมาหน่อยคือติดเชื้อในพื้นที่ประปรายนะคะแต่อยู่ในวงจำกัดค่ะยังสามารถติดตามผู้ป่วยและผู้สัมผัสได้ครบทุกรายอยู่ถือว่ายังมีการแพร่เชื้ออยู่ในระดับต่ำแล้วก็จัดการได้ส่วนระดับที่สามเพิ่มขึ้นมาค่ะคือเริ่มติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนแต่ก็ยังควบคุมได้อยู่แต่ตรงนี้อาจจะต้องระวัง Super Spreading Event อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในกรณีของสนามมวยสถานบันเทิงระดับสุดท้ายก็คือระดับสี่สีแดงนะคะคือจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างวิกฤตแล้วค่ะกว่าจะรับมือได้ก็คือควบคุมไม่ได้แล้ว ระยะที่สี่นะคะอาจจะจำเป็นค่ะที่จะต้องล็อกดาวน์แต่จะบังคับใช้เฉพาะบางพื้นที่นะคะไม่ได้ประกาศพร้อมกันทั่วทั้งประเทศแล้วซึ่งทีมแพทย์ก็ยังเชื่อมั่นว่าสำหรับไทยจะไปไม่ถึงระยะที่สี่นะคะนอกจากความท้าทายเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่มาด้วยกันคือเป็นอีกความท้าทายเรื่องของปัญหาขยะด้วยที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ไทยเจอกับโรคระบาดแม้ว่าการประกาศโรดแมปการจัดการขยะจะช่วยทำให้ขยะสองล้านตันต่อปีที่ผ่านมาลดลงไปได้นะคะแต่การเพิ่มขึ้นมาใหม่จากการสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ สิ่งต่างๆเหล่านี้กลายเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่ทุกคนต้องกลับมาทบทวนทางออกร่วมกันค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าครึ่งปีที่ผ่านมาปัญหาขยะพลาสติกประเภทที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเพิ่มขึ้นค่ะส่วนหนึ่งมาจากความกังวลในการใช้ซ้ำว่าจะเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่าภาครัฐเองก็จำเป็นนะคะต้องชะลอรถแมพการจัดการขยะพลาสติกออกไปก่อนทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เข้าใกล้ความจริงแล้วนะคะในการลดการใช้แต่อีกด้านหนึ่งค่ะเราก็ต้องเห็นสัตว์ทะเลและสัตว์ป่าที่กำลังเผชิญอยู่กับการตายที่เกิดขึ้นจากขยะนะคะติดตามเรื่องนี้จากคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าค่ะ
ห้าเดือนหลังรับการรักษาอาการติดเชื้อ เต่าตะหนุตัวนี้จึงได้กลับคืนบ้านอีกครั้ง ท่ามกลางความยินดีของผู้ร่วมกิจกรรม และเป็นความหวังในการเพิ่มจำนวนสัตว์ทะเลหายากของไทย
แม้วัฏจักรชีวิตของเต่าทะเลจะเริ่มต้นที่ชายหาดนะครับแต่ว่าเกินครึ่งชีวิตหรือว่าไม่ต่ำกว่า หกสิบ ปี พวกมันจะอาศัยอยู่ในมหาสมุทรครับแต่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันการใช้ชีวิตท่ามกลางเกลียวคลื่นขยะไม่ได้ทำให้พวกมันมีอายุยืนยาวขนาดนั้นครับ
ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือชลบุรีเปรียบเสมือนโรงเรียนอนุบาลขนาดใหญ่ของเต่ากระเต่าตะหนุและสัตว์ทะเลหายาก
ค่ะจากที่เกยตื้นผลิต
รวมถึงเต่าที่เกยตื้นเพราะกินพลาสติกหรือบาดเจ็บจากเครื่องมือประมงที่รัดพันตามอวัยวะจะถูกส่งมารักษาซึ่งนับวันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเป็นความกังวลของสัตวแพทย์ในการปล่อยพวกมันคืนสู่ธรรมชาติ
ช่วงหลังๆอะค่ะห่วงในเรื่องของขยะทะเลเหมือนเราควบคุมไม่ได้อะ ลักษณะของพลาสติกเนี่ยผิวสัมผัสมันคล้ายแมงกะพรุนหรือว่าสาหร่ายทะเลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้สามารถแยกได้ขนาดนั้นแล้วเขาก็เลยกินเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเปอร์เซ็นต์การรอดถ้าไม่ได้เกี่ยวกับขยะทะเลค่ะถ้าเจ็บป่วยปกติอะค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตีซะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเสียชีวิตสมุทรสาครนะคะแล้วก็คุณหมอทางกรมทรัพยากรชายฝั่ง
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศูนย์แห่งนี้พบเต่าทะเลเกยตื้น สามสิบห้า ตัวซากโลมาหัวบาตรหลังเรียบหนึ่งตัว แม้ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าการกินขยะพลาสติกเป็นสาเหตุของการตายของเต่าทุกตัวหรือไม่แต่เมื่อผ่าพิสูจน์ซากทุกตัวล้วนมีพลาสติกอยู่ในท้อง
ขยะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขวดอัดแน่นนี้นะครับที่มีทั้งหลอดมีทั้งเชือกเนี่ยนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นจากเต่าหลายตัวในปีนี้นะครับแต่ว่าเกิดขึ้นจากเต่าตัวเดียวอายุเพียงห้าปีเท่านั้นครับคุณหมอครับอันนี้เป็นเต่าจากที่ไหนครับ
อันนี้เป็นเต่าจากที่ของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือค่ะก็คืออนุบาลไว้ปล่อยไปได้ประมาณสี่เดือนนะคะก็ไปเกยตื้นที่บริเวณสมุทรสาคร มันก็จะบ่งบอกถึงความสกปรกในท้องทะเลอะค่ะว่าปริมาณขยะที่มันโดนทิ้งมานะคะแล้วก็มันก็จะมาไหลรวมกันอยู่ในทะเล
ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรียังพบแม่เต่ากระเกยตื้นตายพร้อมไข่สองร้อยใบในท้อง ผลการผ่าพิสูจน์แม่เต่าตัวนี้พบเบ็ดตกปลาปักลำคอเศษถุงพลาสติกเชือกอุดตันในลำไส้ และในเวลาไล่เรียกกันอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏยังพบซากช้างป่าสีดอสัตวแพทย์พบถุงพลาสติกลักษณะเปื่อยภายในลำไส้และในช่องปากเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงยิ่งสะท้อนถึงปัญหาขยะพลาสติกที่กำลังคุกคามธรรมชาติ ที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ช่วยชัตดาวน์ธรรมชาติให้กลับคืนสู่จุดที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้งเป็นภาพที่สวยงามที่ภาครัฐวางแผนให้การท่องเที่ยวหลังจากนี้คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน แต่ในทางกลับกันภัยคุกคามจากขยะพลาสติกที่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าจากความกังวลในการใช้ซ้ำยังไม่สามารถควบคุมได้ความหวังจึงอยู่ที่ต้นทางทั้งภาครัฐผู้ผลิตและผู้บริโภคว่าจะทำอย่างไรให้ทุกการบริโภคหลังจากนี้เกิดการจัดการขยะที่ดีและมีนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตวิถีใหม่ไปพร้อมกัน รุ่งโรจน์ สุมินเก่า ไทยพีบีเอส รายงาน
สถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายก็ทำให้ภาครัฐเตรียมหันกลับมานับหนึ่งโรดแมปการจัดการขยะพลาสติกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะภายใต้ข้อตกลงร่วมโครงการกินอยู่ปลอดภัยให้ตอบโจทย์ชีวิตวิถีใหม่ค่ะซึ่งก็เน้นไปที่วัสดุที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งแต่ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ลองสอบถามความเห็นผู้ใช้ Facebook ด้วยนะคะถึงแนวทางของการลดขยะพลาสติกค่ะส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชมต้องการที่จะใช้ซ้ำเพื่อลดการสร้างขยะตั้งแต่ต้นทางแต่คำถามก็คือจะมั่นใจเรื่องของความสะอาดได้อย่างไรรวมถึงร้านค้าต่างๆก็ยังกังวลนะคะในการรับบรรจุภัณฑ์แบบใช้ซ้ำด้วยฟังคำแนะนำนี้จากกรมอนามัยดูค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราระหว่างนี้เราก็ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วสมมตินะครับ แล้วก็อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเกิดเรารับมามีการทำความสะอาดอย่างดีนะครับเราทุกเราก็ล้างมือนะครับ แล้วก็ภาชนะนั้นก็ ฆ่าเชื้ออย่างดีด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนเหล่านี้ถ้ามี แนวทางหรือวิธีการที่จัดการไม่ให้มีการแพร่เชื้อได้สิ่งเหล่านั้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะอยู่กับสังคมต่อไปอย่างลำบาก ถ้าเกิดว่าโอ้ไม่รับอะไรเลยหรือก็กังวลกันไปนะครับ ซึ่งไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ตลอดนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการตก เพราะฉะนั้นทำอย่างไงให้วิถีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นนี้เราปลอดภัยและก็รู้เท่าทันมัน
จริงๆแล้วนะคะทั้งสองข้อเสนอทั้งการลดขยะต้นทางหรือการสร้างนวัตกรรมก็มีอยู่ในแผนโรดแมปเดิมนะคะซึ่งถ้าเดินหน้ากันอย่างจริงจังและร่วมมือกันทุกภาคส่วนก็จะสามารถตอบโจทย์ทั้งในแง่ของสุขภาพสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะติดตามกันต่อสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่เราก็เน้นให้ความสำคัญว่าเราจะมีการระบาดและรับมือกับระบาดรอบสองอย่างไรบ้างพลิกปมข่าวค่ำนี้ชวนคุณผู้ชมติดตามต่อด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือบ่ายโมงตรงประเด็นในวันนี้ค่ะทุกพลังทางสังคมมีความหมายขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในทุกช่องทางด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ